สวัสดีครับผม ครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ วันที่ 2 มิถุนายน 2566 ครับผม ตอนนี้ก็ 7 โมงกว่าแล้วครับผม มื้อนี้มาพ้อกับแอดตั้งแต่เช้าเลยครับผม เมื่อคืนนี้ไปนอนวัดอาจารย์ไข่มานะครับ ก็ยังบ่ทันเข้าบ้านอยู่ครับ กลับมาจากวัดก็ออกมานาเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับผม แอดก็มาสรุปตัวเลขนะครับ สรุปตัวเลขสำนักที่เลขเข้ามื้อวานนี้ครับ นะครับ มีสำนักใดน่าติดตามบ้างนะครับ กับฮู้ผลไปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิเบิ่งว่าสำนักใดที่เข้า แล้วก็น่าติดตามต่อครับผม แล้วก็ท้ายคลิปครับ มีแนวทางตัวเลขต่องวดของคนมีโชคครับ หลังจากที่ 09 เข้าเต็มๆ ครับผม ไม่ต้องกลับนะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะครับ ว่างวดนี้ครับ แอดมีตัวใดมาฝากครับ อ่ะ นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีกับ FC ท่านที่สมหวังนะครับ ที่ได้โชคได้ลาภกันเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ผิดหวังนะครับ <laughs> วงเล็บคนมีโชค <laughs> นะครับ ก็อาจสิเสียใจจักหน่อยล่ะครับ บ่แม่นเสียใจดอก เหลือใจครับ ได้เลขคักๆ แล้วบ่ซื้อบ่ถูกนี่ มันเป็นตาเหลือใจแฮงครับผม นะครับ เป็นตาเหลือใจแฮงอีหลี อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่า งวดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ มีสำนักใดแน่ที่ให้เข้าครับนะครับ รางวัลที่ 1 125272 นะครับ ไอ้ไหนเบิ่งครับ กะอาจารย์ไข่นะครับ อันดับแรกเลยนี่ครับ ต้องยกให้เลยครับ อาจารย์ไข่งวดที่ผ่านมาครับ บ่ว่าจะเป็นเลขปู่ภูมิใหญ่ แล้วกะเลขปู่ตาปะขาวครับ เข้าตรงๆ แบบบ่ต้องกลับนะครับ สมที่ปู่บอกว่าเอาไป แล้วก็ไปพากันกินให้มันอิ่มนะครับ อย่าพากันโง่หลายนะครับ เลขปู่ตาปะขาวครับ งวดที่ 4 ติดต่อกันแล้วครับผม 72 เข้าตรงๆ ครับผม แล้วก็ 09 ครับ ของปู่ภูมิครับ ล่าสุดปู่ภูมิยังมาเน้นครับผม นะครับ หกโตเขียนมาให้ครับ 209916 นี่ครับ นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็มีบังอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นมาเน้นตัว 916 นะครับ เป็นตัวบังครับ บังไว้นิดนึงครับ สำหรับของปู่ภูมิใหญ่ครับ แต่ว่าเลขปู่ตาปะขาวบ่มีบังเลยครับ ปู่ภูมิย้ำเลข 2 ขนาด งวดที่ผ่านมาครับ เพิ่นเอากุ้งมาให้ แล้วก็เลข 9 ครับ กุ้งมาให้ทีละ 2 ตัว 2 ตัว 2 ตัวนะครับ 09 เข้าตรงๆ นะครับ แล้วก็ 209 นะครับ 72 เข้าตรงๆ คือกันนะครับ นี่ก็คืออาจารย์ไข่ครับผมนะครับ นอกจากนั้นเนาะ เลขของอาจารย์วัดป่าครับ นี่เป็นชุดของอาจารย์วัดป่า อันนี้แอดเขียนผิดครับ ตอนลงคลิปไปเมื่อวานนี่ครับ ไลฟ์สดเนาะ แอดก็บอกอยู่ว่าเพิ่นเน้น 09 ครับ แอดเขียนผิดเป็น 90 นะครับ FC คอมเมนต์มาในคลิปครับว่าตัวที่เขียนผิดนี่แหละแอดมันจะออกว่าซั่น ออกอีหลีครับนะครับ เพิ่นให้ 09 ครับ บ่แม่น 90 นะครับ เพิ่นให้ 09 นะครับ เลขนั่งริมฝั่งโขงนี่ครับ ออกอีกแล้วครับ นะครับ งวดที่ผ่านมา 03 เป็นเลขชุด 8 อรหันต์ครับ ที่เข้าเพิ่นวงให้ตัวเดียวนะครับ งวดก่อน งวดก่อนนะครับ ล่าสุดกลับมาเข้าเลขนั่งริมโขงอีกครับ เลขนั่งริมโขงเคยเข้า 3 งวดติด มาเบิ่งว่างวดวันที่ 16 เนี่ยจะมาอีกบ่สำหรับเลขนั่งริมโขงอาจารย์วัดป่าครับ นะครับ นอกจากนั้นก็มีของพ่อเรืองครับ พ่อเรืองเข้าเลขสูตรครับ 27 ออก 72 ครับ เลขสูตรพ่อเรืองครับ มีทั้งหมด 24 หาง เพิ่นตัดให้เหลือแค่ 6 หางนี่แหละครับ ชุดบนครับผม เน้นบนครับ เลขสูตรพ่อเรืองครับ เน้นบนนะครับ แต่ว่าเลขฝันเพิ่นบ่เข้าครับ ก็เข้าเลขสูตรคือเก่า 2 งวดติดละครับ เลขสูตรเข้า งวดวันที่ 16 เข้าทั้ง 03 เข้าทั้ง 99 ตรงๆ ของพ่อเรืองเนาะ บาดนี้ก็มาเบิ่งของคนมีโชคครับ สูตรของแอดเข้าล่างครับ งวดนี้ครับ จับคู่ให้ครับ นะครับ ของแอดนี่เน้นบนครับ แต่ว่าไปเข้าล่างเนาะ จับคู่ให้ สูตรที่ 3 เดินต่อครับผม เดินต่อเนื่องครับ หลังจากที่หลุดไปหนึ่งงวด กลับมาเข้าอีกแล้วครับ นะครับ หลุดแค่งวดเดียวแค่นั้นครับ ตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับ ช่วงปลายปีที่แอดไล่เช็คย้อนกลับไปครับ หลุดไปหนึ่งงวด งวดวันที่ 16 หลุดครับ กลับมาเข้าอีก ลองเบิ่งว่าจะเข้าต่อเนื่องอีกบ่เนาะ สำหรับสูตรที่ 3 เล็งดีๆ นะครับ สูตรที่ 3 ครับ นะครับ 09 เข้าตรงๆ ครับผม นี่คือคนมีโชคนะครับ ต่อไปครับผม อาจารย์เล่สั่งลุย อ้าวโมแมน <laughs> โมแมนอาจารย์เล่ยายนางครับยายนาง เลขวิ่งยายนางครับผม บ่พลาดนะครับผม เด่น4รอง7ครับเด่น4รอง7ครับ งวด903หันเข่าตัวเด่นครับ งวดนี้เข่าตัวร่องครับแต่ว่ายายนาง นะครับ ตัวที่จับคู่ยายนางบ่เอาหลัก7มาครับเอาแต่หลัก4มาครับผม ที่จริงหลัก7เนี่ยถ้าจับออกมามันจะเป็น4หางนี่ครับ72 73 74แล้วก็76ครับแต่ว่ายายนางนั่นเพิ่นเด่น7ล่างครับเพิ่นก็เลยเอาชุดจับคู่ของเลข7นั่น มาไว้ข้างล่างครับนะครับก็เข้า72ตรงๆเลยครับ นะครับเข้า72ตรงๆแอดก็เคยบอกยายนางอยู่ดอกคุณยาย ยายได้เลขหลักมาแล้วนี่เป็นหยังคือบ่เอาเลขชุดมาจับให้เพิ่นโลดมันสิมี8หางทั้งหมดนะครับ แต่ว่ายายนางเพิ่นก็ออกนอกเส้นทางอีกแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเข้าบนครับ ตัวนี้จะขึ้นมาอยู่ทันบนครับก็จะเข้าตรงๆเนาะครับ72ครับ อ๋อแอดให้เบิ่งป้าดวงเฮงจักหน่อยหนึ่งครับ ป้าดวงเฮงฝันขึ้นก่อนหวยออกครับ1722ครับ ฝันว่าไปเซาห้องครับ ห้องหมายเลข17กับห้องหมายเลข22ครับ ปรากฏว่ามาออก272ครับเป็นแต่เลือใจวะ <laughs> บ่คิดว่ามันจะมาจับกันแบบนี้ครับผม นะครับบ่คิดว่าจะมาจับกันแบบนี้นะครับเนาะสำหรับป้าดวงเฮงครับ ต่อไปครับผม ยายนางแล้วนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น พ่อทำฝันแม่นครับ พ่อทำฝันแม่นนะครับ ฝันได้87 827ครับเพิ่นตีเหรอครับตีความฝันนะครับฝันว่าไปหาปลาได้ปลาไปกัน2คน นะครับ เพิ่นก็ตีเป็น827ครับ ปลามีเกล็ดว่าซั่น นะครับ แต่ว่าจับออกมามี27 28 87ล่ะครับนะครับ นี่ก็คือพ่อทำฝันแม่นครับ อ่ะ ต่อไปครับผม พ่อเซียนเหี้ยวครับ พ่อเซียนเหี้ยวนี่ เลขมันหลายโตล่ะครับก็คือต้องเอามาเพื่อ เอามาเป็นแนวทางซื่อๆนะครับเพราะว่าจับยากถ้าหลายโตนะครับ เอามาเป็นแนวทางมาเทียบครับเพราะว่ามันเป็นสูตรบนตรงๆครับสำหรับของพ่อเซียนเหี้ยวครับเขาก็อาจจะเอาเลขชุดนี้มาแล้วก็เอามาล่อเบิงว่าจะไม่เด่นจากทางใดมาตรงกันบอครับนี่72ครับเนี่ย72ตรงๆนะครับเนาะ72ตรงๆครับ <laughs> นี่คือพ่อเซียนเหี้ยวครับ พ่อเสิร์ชเนาะพ่อเสิร์ชนี่เลขจับคู่เพิ่นบ่เข้าครับงวดนี้ครับแต่ว่าเลขเด่นเพิ่นมาทั้ง2ตัวครับ0มาล่าง7มาบนครับ0มาล่าง7มาบนนะครับนี่คือพ่อเสิร์ชครับ นะครับ จับคู่หลุดมา2งวดแล้วครับเดี๋ยวมาเบิ่งงวดวันที่16นี่ครับเพิ่นจะจับคู่ให้ถูกบ่แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นนี่บ่ต้องห่วงครับมาครับ9 นาทีแล้ว <laughs> พ่อแกนนี่ครับ พ่อแก่นเนี่ยเพิ่นรับประกันเลยว่า7กับ4นี่มา1ตัวแน่นอน 1,000,000% เพิ่นรับประกันมาเลยครับแต่ว่าเพิ่นจับคู่เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าจะจับตัวใดครับ แต่ว่าเพิ่นก็ได้จับใส่กันเลยครับผมหลัก7เพิ่นจับ7กับ4ใส่กันครับ นะครับ นี่พ่อแก่นครับเลขวิ่งเพิ่นน่าสนใจครับเพิ่นว่าเลขวิ่งนี่บ่หลุดจักงวดดอก โอ้นานแล้วครับตั้งแต่บ่หลุดครับเลขวิ่งน่าจะเอามาพิจารณาอยู่ครับสำหรับเลขวิ่งพ่อแก่นนะครับ พ่อแก่นกับเซียนแก่นนี่คนละคนกันนะครับ พ่อแก่นกับพ่อเซียนแก่นคนละคน ส่วน FC ดวงเฮงครับผมงวดนี้บนเพิ่นให้7มาตัวเดียวครับถ้าฟันเลยคือฟัน7ครับแต่ว่า8กับ9แอดขอมานะครับเพราะว่าเพิ่นจะมี3ตัวบน3ตัวล่าง3ตัวนะครับแต่ว่า เพิ่นตั้งใจว่าจะให้บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ แอดก็เลยว่าขอมาทั้ง3ตัวนั่นละ นะเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวเข้าจังวงเอาว่าฟันตัวใดนะครับ FC ดวงเฮงนะครับ บนนี่ครับไม่หลุดนะครับไม่หลุด ยังเข่าต่อเนื่องครับผม ต่อไปครับผมพี่สาวปริศนาครับ09เข้าตรงๆครับผมพี่สาวปริศนาครับ09เข้าตรงๆ นะครับ งวดนี้เพิ่นฟันหา3ล่างมากครับ แอดกับจัดหนักขึ้นกันครับหา3 3หา แต่ว่ามา09นะครับนี่คือพี่สาวปริศนาครับ หมดไปแล้วฮะ อ่ะครับกะน่าจะหมดแล้วนะครับน่าจะหมดแล้ว กะจังไดกะ สำหรับสำนักที่เข่าแล้วก็ เดี๋ยวแอดลิสต์ไว้อยู่ใส่ละ นี่ครับ <laughs> เจอแล้ว นะครับ นี่ที่แอดลิสไว้ครับ อันนี้คือจับคู่เข่าครับหนานี่จับคู่เข้านะครับ อ่ะลองแคปหน้าจอไว้รอติดตามงวดวันที่16นะครับเนาะ อันดับหนึ่งนี่ขึ้นให้เอาอาจารย์ไข่เลยครับ เข่า72กับ09ตรงๆนะครับ อันที่2นี่ก็คือปูอาจารย์วัดป่า นะครับเพราะว่าเพิ่นเน้น09เลยครับวันสุดท้ายเน้นไปที่09ชุดฟัน09เนี่ย ลงไปวันที่31ครับ วันที่31นะครับเนาะ ที่เพิ่นฟันมาฟันวันก่อนหวยออก1วันครับ แล้วก็ ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เข้า72ตรงๆนะครับพอทำฝันแม่น นะครับ72เข้า72คือกันนะครับ แต่ว่าแอดจับคู่ออกมาจากดึงออกมาจากเลข3ตัวนะครับเขียนให้เป็น27ครับกับเข้าตัวกลับนั่นแหละครับ แล้วก็คนมีโชค09ตรงๆนะครับพี่สาวปริศนา09ตรงๆนะครับ พ่อเรืองนะครับ27ออก72นะครับพ่อเรือง27ออก72แล้วก็ พอเซียนเฮียวนะครับพอเซียนเฮียว72ตรงๆครับผม ตะกาที่เป็นเลขวิ่งครับ น่าติดตามนะครับ FC ดงเฮงนี่ครับ เลขวิ่งเพิ่นแขนคือกันครับล่องเอามา ให้จับตามองแล้วก็เอามาเทียบกับตัวเลขของยายนาง นะครับเลขวิ่งครับล่องเอามาจับกันเบิงนะครับถ้ามาตรงกันนี้อันละครับแมนโลด นะครับ แล้วก็พอเสิร์ชอีกคนนึงครับเลขเด่นเพิ่นเขาดี นะครับ เอานี่ก็เป็นสำนักที่เข้าครับผมแล้วก็ ยังมีหลายสำนักที่เข้ามาติดต่อกันนะครับแล้วก็หลุดไปนะครับอาจารย์เล่สั่งลุยหลังจากเข้ามาแล้ว7งวด นะครับก็หลุดไปครับ นะครับหลุด อาจารย์เล่สั่งลุย นะครับรอติดตามงวดหน้าครับ ชุดบนตรงๆของอาจารย์เล่สั่งลุย อ้าวว่ามันเข่า7ดิเข่า6งวดครับ6งวดติด6งวดติด อาจารย์เล่สั่งลุย6งวดติดแล้วก็หลุดวันที่1มิถุนายน เซียนขานะครับเซียนขาชัยภูมิก็เป็นอีกหนึ่งสำนักที่น่าติดตามนะครับถึงแม้ว่าตัวเลขงวดล่าสุดเพิ่นจะหลุดครับแต่ว่าการน่าติดตามอยู่คือเก่านะครับลุงตาทิพย์นะครับหลังจากเลขวิ่งเพิ่นเขา ให้วิ่งบน เม็ดเดียวนะครับ4งวดติด งวดที่5หลุดครับ ลุงตาทิพย์นะครับ มาหลุดงวดที่5นะครับ น้องก้าวจอมนะครับน้องก้าวจอมงวดนี้ไม่ได้ออกอากาศครับ นะครับไม่ได้ออกอากาศ นะครับ แต่ว่ากับแอดก็ได้ตัวเลขมาอยู่ดอกนะครับ แต่ว่าตัวเลขน้องก้าวจอมงวดนี้ก็ หลุดไป นะครับ แต่ว่าก็ยังน่าติดตามอยู่คือเก่าครับสำหรับน้องก้าวจอมนะครับ ปูให้งดออกอากาศ1งวด นะครับเพราะว่า เพิ่นแพ้นะครับ เพิ่นแพ้ ป่วยครับหลังจากให้หวยถูก3ตัวตรงแล้วก็2ตัว นะครับหลักเพิ่นก็บ่สบายนะครับเนาะเอานั่นก็คือสำนักที่ น่าติดตาม งวดวันที่16มิถุนายน2566ครับมานี่มาดูต่อกันเลยครับผม สูตรของคนมีโชคหลังจาก09เข้าตรงๆครับผมมาเบิ่งงวดนี้ครับ จับตามองงวดนี้ครับ แดงจึ้งครึ่ง ถูกใจนั่นหล่อนนะครับแดงจึ้งครึ่ง แดงจึ้งครึ่งนี่งวดนี้ คิดจังไหนคอยสิเที่ยงหลัง นี่ครับ จับตามองครับงวดนี้หนึ่งเด่นมากแบบเด่นอีหลีครับงวดนี้ครับเด่นมากๆนะครับเด่นมากๆสำหรับเลขหนึ่งนะครับแอด ถึงต้องให้สีดาวครับ ไอ้สีแดงๆนั่นคือดาวนะครับต้องมองให้เป็นดาวครับผม ติดดาวให้4ดาวสำหรับเลขหนึ่งงวดวันที่16มิถุนายน2566ครับสูตรที่3ครับ จับตามองสูตรที่3สูตรที่2กับเด่น9กับ1มากครับผม เด่น9กับ1มากครับ ส่วนสูตรแรกนั้น2กับ5นะครับเด่นกว่ามูครับ ที่จริงก็มี1อยู่ครับแต่ว่า1ห่างจะอ่อนกว่าลงไปอีกครับ นะครับเพราะฉะนั้นแอดถึงติดดาวเลข1นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเด่นทั้ง3สูตรเลย นะครับ หลัก10 7081นะครับหลัก10บน งวดที่ผ่านมาหลัก10หลุดครับก็ไปเข้าล่างครับ นะครับงวดที่ผ่านมาเนาะ แอดจับ3โตให้ครับ ระวังเบิ้ลครับงวดนี้ครับ3ตัวมี211 219 915 811 681 102 <laughs> ที่จริงแอดว่าจะเขียน981นั่นแหละครับ นะครับเมื่อเป็นยังครับผิดแล้วก็ผิดไปนะครับ681นะครับ 2ตัวนี้มี01 11 15 02 19 71 81 18ครับ8118นะครับนี่คือเน้นบนครับผม เน้นบน นะครับงวดนี้บ้าเลขหนึ่งนี่มักคัก นะครับ ชุดจับคู่แอดติดหนึ่งหมดเลยครับมี02ตัวเดียวที่ไม่ติดนะครับระวังจะลงล่างครับ02นี่ครับ ไม่ติด1นะครับ เอา แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ้งเป็นแนวทางครับผม เดี๋ยว ใกล้ๆมือออกครับ แอดจะ มาเน้นให้อีกรอบนึงครับว่าตัวใด จะเป็นตัวเน้นเพราะว่าปกติก่อนไหนนี่แอดบ่ เคยเน้นให้เนาะ บ่เชิงมาบ่เคยเน้นให้ ก็มีเน้นให้อยู่คือกันนะครับแต่ว่ารอบนี้ ขอไปพิจารณาก่อนนะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็คือ เด่นหนึ่งแน่นอนครับผม อ่ะนี่ก็คือ แนวทางตัวเลขต่องวดของคนมีโชคครับ อ่ะคลิปนี้มีทั้งสรุป เลขที่ สำนักที่เขางวดที่ผ่านมาแล้วกับ สูตรของแอดต่องวดนะครับกับค่อนข้างที่จะยาวแน่จักหน่อยนะครับแต่ว่ากะได้ <laughs> โอ้ย แต่ว่าก็ได้เนื้อหาเต็มๆครับ นะครับได้เนื้อหาเต็มๆจังไรก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุน ติดตามรับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอด นะครับจังไรแอดก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆ นะครับ ถ้าบ่ได้แรงสนับสนุนจาก FC นี่ก็ ไปบ่ได้คือกันครับ นะครับกสิบ่มีค่าน้ำมันเนาะอันนี้ก็พอได้ค่าน้ำมันไปหาแนวทางมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ล่ะครับ นะครับจังใดก็อ้อ แอดแจ้งไว้นิดนึงนะครับหลายท่านเนี่ย คอมเมนต์มาว่าคลิปบ่เด้งคลิปบ่เด้งคลิปบ่เด้งครับ1เป็นที่ระบบ นะครับระบบแจ้งเตือนของ YouTube นะครับที่ มันบ่ส่งแจ้งเตือนนะครับอันที่แรก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า FC ท่านใดที่ติดตามแอดครับ ถ้าคลิปบ่เด้งมากครับแต่ละวันเนี่ย ติดตามคนมีโชคสามารถเข้าไปเบิ่งในช่องโดยตรงได้เลยครับผม นะครับเข้าไปเบิ่งในช่องโดยตรงกดค้นหาคนมีโชคครับ นะครับคลิปมันก็จะขึ้นมานะครับกดค้นหาพิมพ์คนมีโชคแล้วก็กดค้นหาอีกรอบนึง นะครับ มันจะมีคลิปของคนมีโชคเด้งขึ้นมาให้เห็น แล้วก็จิ้มไปตรงโปรไฟล์นะครับรูปเสือลายๆครับจิ้มเข้าไปกลางกันหน้าผากเลยครับ เอาให้แบบหงายเงิบเลยเนาะแล้วก็ มันจะเด้งเข้าไปในช่องครับ พอเข้าไปในช่องเสร็จปุ๊บด้านบนมันจะมีเมนูครับให้ไปติ๊กให้ไปกดคำว่าวิดีโอครับ มันจะมี สดคลิปสั้นนี่ยังก็ตามเข้าไปกดตรงวิดีโอครับนั่นแหละครับวิดีโอมันจะไล่เลี่ยงลำดับเลยครับ นะครับคลิปล่าสุดจะอยู่บนสุด นะครับ นี่คือถ้าคลิปบ่แจ้งเตือนให้สามารถเข้าไปเบิ่งในช่องโดยตรงได้ครับผมอันที่สองครับ ที่ไม่แจ้งเตือนด้วยบางท่านเนี่ยอาจจะกดติดตามไว้ก็จริงอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้กดกระดิ่งครับ นะครับพอกดติดตามแล้วเนี่ยครับ เข้าไปกดรูปกระดิ่งครับ กดกระดิ่งเนี่ย มันจะมีกระดิ่งหลายๆอันเลี่ยงกันอยู่ครับมันจะเป็น pop-up หรือว่าเป็นอันนี้เด้งขึ้นมาเป็นรูปกระดิ่งครับให้กดกระดิ่งทึบนะครับกระดิ่งทึบกระดิ่งสีดำครับที่ว่าแจ้งเตือนทุกคลิปครับ ให้กดตรงนั้นไว้นะครับ นั่นแหละครับเดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนมากครับผม เอานี่กับแอดกับ แนะนำนะครับ หลายท่านนี่ก็ คอมเมนต์มาหลายล่ะ นะครับคลิปไม่แจ้งเตือนเลยช่วงนี้แอดทำไมคลิปไม่เด้งนะครับนี่ก็คือ สาเหตุ2สาเหตุนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับ22 นาทีแล้วครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ อ๋อ อาจารย์ไข่ต่องวดได้แล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ครับ แอดจะลงแนวทางของอาจารย์ไข่ต่องวดให้เบิ่งครับเด็ดแน่นอนครับผมปูมาแล้วครับผมต่องวดครับ